เด็กไทยป่วยปอดพังเพิ่มมากขึ้นค่ะ แต่ที่น่าตกใจก็คือว่าเด็ก 3 ใน 6 คนหรือก็คิดเป็น 50% มีประวัติการสูบบุหรี่ไฟฟ้าอย่างหนัก หนักสุดเลยคือเด็ก 8 ขวบ ที่ทั้งสูบบุหรี่ไฟฟ้า เสพยาเสพติด แล้วก็ใช้น้ำกระท่อม NEWS DIGEST วันนี้นะคะ จะไปพูดคุยกับคุณหมอเพียรศักดิ์ แซ่หว่อง กุมารแพทย์โรคระบบทางเดินหายใจ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีถึงสถานการณ์นี้กันค่ะว่าบุหรี่ไฟฟ้าคุกคามเด็กไทยมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร เชื่อว่าช่วงนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเห็นข่าวเด็กป.4 ป.5 สูบบุหรี่ไฟฟ้าจนปอดหายเกือบทั้งหมด จนจะต้องมีการใช้เครื่องช่วยหายใจ และอีกหลายๆเคส
เขาก็มีอาการเจ็บป่วยตั้งแต่น้อยปานกลางแล้วก็มาก
คุณหมอเพียรศักดิ์แชร์ข้อมูลจากเคสที่เข้ามาค่ะ ทั้งที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี
ที่มากนี่คือช่วงภาวะหายใจวาย คุณหมอก็ตกใจเด็ก
แล้วก็ทั้งที่คลินิกเด็กของคุณหมอเอง
ที่หายใจวายคือหายใจเองไม่ได้
พบว่าเด็กเริ่มป่วยด้วยอาการเกี่ยวกับปอดมากขึ้นเมื่อช่วงกลางปีที่แล้วนี้เอง
ต้องใส่ท่อหายใจ ปรากฏว่ามีอยู่ 2เคสมาติดกันเดือนต่อเดือนหมอก็เลย แปลก
เพราะจากประสบการณ์ของคุณหมอค่ะที่เป็นทั้งหมอเด็กแล้วก็คุณหมอโรคระบบทางเดินหายใจ
เอ๊ะ โรคของเขาที่มาเนี่ยไม่อธิบายด้วยโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆไม่ได้อธิบายภาวะปอด
ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะคาดเดาได้นะคะว่าเด็กๆเนี่ยจะมาหาหมอช่วงหน้าฝน อันนี้เป็นหนักสุดเลย แต่ว่าช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาค่ะ ผิดสังเกตตรงที่ว่าเด็กวัยรุ่นป่วยปอดบวม แล้วก็ระบบโรคทางเดินหายใจเนี่ยมากยิ่งขึ้น ที่ผ่านมาคุณหมอก็มีการซักประวัตินะคะ แล้วก็พบว่ามีเด็กที่มีประวัติการใช้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาปรึกษาแทบจะทุกวันเลย โดยจะมาปรึกษากับผู้ปกครอง ส่วนใหญ่อาการของเด็กเนี่ยก็เริ่มมีอาการไอเรื้อรัง หอบหนัก อีกส่วนหนึ่งเนี่ยผู้ปกครองค่ะก็รู้ว่าลูกเนี่ยสูบบุหรี่ไฟฟ้าอยู่แล้ว แต่ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่า 1 ไม่อยากประจานลูกตัวเอง ไม่รู้จะปรึกษาใคร 2 คืออายที่ลูกเนี่ยติดบุหรี่ไฟฟ้า ส่วนอาการที่เด็กเนี่ยเริ่มมาหาคุณหมอนะคะ ก็มีตั้งแต่อาการน้อยๆเลย คือมาแบบหอบง่าย ปานกลางก็คือเริ่มหายใจไม่ออก ออกกำลังกายไม่ได้แล้ว และหนักสุดคือถึงขั้นไม่สามารถที่จะหายใจเองได้ หรือว่าภาวะหายใจวาย อย่างเคสเด็กผู้หญิงอายุวัย 14 ปี ที่มีประวัติสูบบุหรี่ไฟฟ้ามาตั้งแต่ป.4 ถึงม.2 ใช้เวลาในการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย 4 ปี สุดท้ายค่ะต้องไปจบที่ห้อง ICU นอนอยู่ 14 วัน จนตอนนี้ถึงแม้ว่าจะถอดเครื่องช่วยหายใจแล้ว ก็ยังไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ เด็กส่วนใหญ่เล่าให้คุณหมอฟังนะคะว่าสาเหตุที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเพราะว่ามันเสพง่าย 2 คือรสชาติดี กลิ่นหอมด้วย บางทีสูบบุหรี่ไฟฟ้าไปแล้วเนี่ยก็เหมือนมีน้ำหอมติดตัวไปซะอย่างนั้น 3 คือรูปทรงเนี่ยน่ารัก เด็กเข้าถึงง่ายน่าใช้ และส่วนใหญ่เริ่มใช้ครั้งแรกเนี่ยมาจากเพื่อนแบ่งให้ใช้ค่ะ เพราะเด็กๆเนี่ยมองว่าคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเท่ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสูบไปด้วยก็จะเกาะกลุ่มกับเพื่อนๆได้ วันหนึ่งก็จะใช้บุหรี่ไฟฟ้าเฉลี่ยวันละ 40-50 สูตร สูงสุด 100-200 สูบต่อวัน ส่วนหาซื้อจากไหน บางคนเนี่ยบอกว่าซื้อมาจากเพื่อน ส่วนเพื่อนก็สั่งออนไลน์มาอีกทีหนึ่ง หรือไม่ก็มีคนมาขายให้ถึงหน้าโรงเรียน ตอนนี้บุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ก็เลยกลายเป็นเหมือนเทรนด์ของเล่นหรือว่าเทรนด์ขนมในหมู่เด็กๆ นอกจากจะทำลายสุขภาพแล้วนะคะ ก็ยังสูบเงินในกระเป๋าของเด็กๆไปด้วย จุดนี้น่าจะเป็นข้อสังเกตให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองได้นะคะ ที่ไม่รู้ว่าลูกเนี่ยแอบสูบบุหรี่ไฟฟ้า เพราะตัวเลขเนี่ยออกมาแล้วค่ะว่าเฉลี่ยแล้วเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเด็กใช้เงินซื้อบุหรี่ไฟฟ้าสูงถึง 2,000 บาทเลยทีเดียว คุณหมอบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้
เขาก็มีอาการเจ็บป่วยตั้งแต่น้อยปานกลางแล้วก็มาก
เด็กเนี่ยติดบุหรี่ไฟฟ้าคิดเป็น
ที่มากนี่คือพวกภาวะหายใจวาย
18% ของคนที่ติดบุหรี่
ซึ่งหมอก็ตกใจเด็ก
เท่ากับว่าคนที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้า 100 คนเป็นเด็กถึง 18 คน
ที่หายใจวายคือหายใจเองไม่ได้ ต้องใส่ท่อหายใจ
แล้วเด็กเนี่ยก็แบ่งเป็น 2 กลุ่มนะคะ
ปรากฏว่ามีอยู่ 2 เคสมาติดติดกันเดือนต่อเดือนหมอก็เริ่มเปลกใจ
กลุ่มแรกนะคะก็คือเด็กที่เริ่มมีแนวโน้มป่วยด้วยบุหรี่ไฟฟ้า
เอ๊ะ โรคของเขาที่มาเนี่ยไม่อธิบายด้วยโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆไม่ได้อธิบายภาวะปอดบวมธรรมดาที่เกิดจากการติดเชื้อไม่ได้อธิบายจากภาวะปอดบวมเพราะเด็กแข็งแรงดีนะครับ
กลุ่มนี้อายุเฉลี่ยเนี่ยประมาณ 13-14 ปี กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่เริ่มใช้บุหรี่ไฟฟ้า อายุเฉลี่ยเพียงแค่ 10ปีเท่านั้น
ก็เลยได้ซักประวัติ ได้ลงไปในรายละเอียด
เท่ากับว่ากว่าจะเริ่มป่วยเนี่ยก็คือเด็กเหล่านี้จะต้องมีการใช้บุหรี่ไฟฟ้ามาถึง
ก็เลยเจอว่า มีความสัมพันธ์กับการใช้บุหรี่ไฟฟ้าและก็ใช้เยอะด้วย
1-2 ปีค่ะ
ครับแล้วก็โรคที่
แต่เคสที่น่าตกใจที่สุดค่ะ ก็คือเด็กที่อายุต่ำที่สุดเนี่ยมีอายุเพียงแค่ 8 ปีเท่านั้น เด็ก 8 ปีรายนี้ค่ะ มีพฤติกรรมทั้งสูบบุหรี่ไฟฟ้า ดื่มน้ำใบกระท่อม เสพกัญชา แล้วก็เสพยาเสพติด แถมยังถูกหลอกให้ขายยาบ้า เพื่อเอาเงินเนี่ยมาซื้อบุหรี่ไฟฟ้าอีกทอดหนึ่ง จนเด็กรายนี้มีอาการทั้งประสาทหลอนแล้วก็คลุ้มคลั่ง เคยคิดอยากจะจบชีวิตตัวเองมาแล้วด้วย
เขาก็มีอาการเจ็บป่วยตั้งแต่น้อยปานกลางแล้วก็มาก
คุณหมอเพียรศักดิ์มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุอาจจะไม่ใช่แค่เพื่อนนะคะ ทุกวันนี้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองบางรายค่ะใช้บุหรี่ไฟฟ้า
ที่มากนี่คือพวกภาวะหายใจวาย ซึ่งหมอก็ตกใจเด็ก ที่หายใจวายคือหายใจเองไม่ได้
หรือไม่เนี่ยก็ยื่นบุหรี่ไฟฟ้าให้กับลูกด้วยตัวเองด้วยซ้ำเพราะว่ายังมีความเชื่อผิดๆ
ต้องใส่ท่อหายใจ ปรากฏว่ามีอยู่ 2
คิดว่าไม่อันตรายเท่ากับบุหรี่มวน แล้วก็เอาไว้เพื่อลดการติดบุหรี่มวน แต่ความจริงบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่ามากค่ะ
เคสมาติดกันเดือนต่อเดือนหมอก็เริ่มแปลก
คุณหมอยังเปรียบเทียบให้ฟังด้วยนะคะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยอาจจะน่ากลัวกว่าโควิด -19 เพราะถึงแม้ว่าตัวโควิด -19 และบุหรี่ไฟฟ้า
ใจเอ๊ะ โรคของเขาที่มาเนี่ยไม่อธิบายด้วยโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆไม่ได้อธิบายภาวะปอดบวมธรรมดาที่เกิดจากการติดเชื้อไม่ได้อธิบายจากภาวะปอดบวม
จะเข้าไปทำลายปอดเหมือนกัน แต่ทางโควิด -19 ไม่มีใครอยากจะเป็น
เพราะเด็กแข็งแรงดีนะครับก็เลยได้ซักประวัติ
ไม่มีใครไปยื่นหน้าให้กับเพื่อน
ได้ลงไปในรายละเอียด
แล้วก็บอกว่าฉันอยากติดโควิด
ก็เลยเจอว่า มีความสัมพันธ์กับการใช้บุหรี่ไฟฟ้าและก็ใช้เยอะด้วย
-19 แถมยังมีวัคซีนด้วย ในทางกลับกันค่ะบุหรี่ไฟฟ้า
ครับแล้วก็โรคที่เขาเจ็บป่วย
เด็กเนี่ยอยากเข้าถึงอยากสูบอยากเกาะกลุ่มกับเพื่อนๆและที่สำคัญคือเข้าถึงได้ง่าย
อธิบายจากการเจ็บป่วยจากบุหรี่ไฟฟ้าได้หมอก็เลยเริ่มโฟกัสตั้งแต่เมื่อ 2 ปีที่แล้วมานะครับ พอโฟกัสแล้วยิ่งเห็น
แต่มันไม่มีวัคซีนสำหรับบุหรี่ไฟฟ้า
นะครับพออะไรที่เรา
ท้ายที่สุด
สปอตลงไปแล้วเราก็ยิ่งเห็นว่ามันมีความสัมพันธ์กัน
เราอาจจะได้เห็นมีเด็กเสียชีวิตจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าจริงๆค่ะ
เหมือนน้องคนที่หมอเป็น
คุณหมอเนี่ยยังมองว่าหากหลังจากนี้ยังปล่อยให้เด็กและเยาวชนเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าโดยไม่มีการควบคุมแบบนี้ 3-5 ปีหลังจากนี้ค่ะ เด็กๆเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องโรคระบบทางเดินหายใจ และเมื่อเป็นแล้วค่าใช้จ่ายแต่ละเคสนั้นสูงถึงครึ่งล้านเลยทีเดียว ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ สารนิโคตินยังไปบ่อนทำลายสมองของเด็กด้วย สังคมไทยก็จะเต็มไปด้วยเด็กที่มีปัญหาทั้งกาย ใจ สังคม และก็อารมณ์ ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่น่ากังวลสำหรับเยาวชนไทยที่ถือเป็นอนาคตของชาติ และรัฐบาลก็ควรจะเร่งจัดการหามาตรการในการป้องกันและก็ควบคุม ไม่ให้เยาวชนและเด็กเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าอย่างที่เป็นอยู่ณตอนนี้ค่ะ